กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทาง IT ครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็มีการ work from home ทำงานอยู่ที่บ้าน มีการกักตัวออกเดินทางไปน้อยลงนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 เราก็จะมีข่าวมาอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันนะครับทั้งเช้าและเย็น ใครที่สนใจการอัปเดตในเรื่องของข่าวสารทาง IT เนี่ยก็สามารถติดตามช่องของเราต่อเนื่องได้เลยนะครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A21 ครับล่าสุดมีการเผยภาพเรนเดอร์ว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว กล้องหน้าด้วยการออกแบบแบบใหม่นะครับแบบ Infinity-O แบบเดียวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นพี่เลย น่าสนใจจริงๆครับ หลังจากที่ Samsung ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A11 ไปเมื่อช่วงราวๆประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนนะครับ ถัดมาเนี่ยก็มาถึง Galaxy A31 เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับ และมีข่าวล่าสุดออกมานะครับว่า Galaxy A21 ก็อาจจะมีให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ น่าจะจัดในสหรัฐอเมริกาเป็นที่แรกด้วยนะครับ ล่าสุดได้มีภาพเรนเดอร์ของตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A21 หลุดออกมาให้เราได้เห็นหน้าตาของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยถูกนำมาจาก tipster แห่งหนึ่งนะครับที่น่าเชื่อถือนั่นคือ Evan Blass นั่นเองครับได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ชุดนี้ออกมาให้เราได้เห็นครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังถึง 3 ตัว หน้าจอมาพร้อมกับ Infinity-O Display เจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่บนด้านซ้ายนะครับ โดยหน้าจอจัดมาเป็น AMOLED ครับ แล้วก็มีความละเอียดถึง HD+ เลยทีเดียวครับ กล้องหลัง 4 ตัวมาพร้อมกับไฟ LED flash และเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตำแหน่งตรงกลางของตัวเครื่อง ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะของปุ่ม power ครับ แล้วก็จะมีปุ่ม volume สำหรับเพิ่มลดเสียงอยู่ทางด้านขวาครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นพอร์ต USB ธรรมดานะครับ ทางด้านของสเปคของตัวเครื่องนะครับลือกันว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 7904 และให้แรม 4 GB หน่วยความจำในตัวเครื่อง 64 GB สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกหรือ micro SD card ได้ด้วย แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับ Android 10 และ One UI 2.0 แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทางค่ายเนี่ยยังไม่มีการออกมายืนยันว่าสเปคที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับในตอนนี้ แล้วก็หน้าตาของเครื่องจริงๆ แล้วจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือจะมีกล้องที่มากหรือน้อยกว่านี้หรือเปล่า ไว้ถ้าหากมีข้อมูลที่แน่ชัดเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเอามาอัปเดตกันสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือ Galaxy A21 ในเบื้องต้นครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เราจะมาคุยถึงการลดราคาของโทรศัพท์มือถือในไทย เรียกได้ว่าลดด้วยแล้วก็แถมด้วยนะครับ นั่นคือโทรศัพท์มือถือของฝั่งชาวอารยธรรมโซนี่ครับ ในรุ่นของ Xperia 1 และ Xperia 5 สองรุ่นนี้เนี่ยมีการลดราคาสูงสุดถึง 4,000 บาทครับ จากราคาเริ่มต้น ทั้งยังมีของแถมหูฟังไร้สายมูลค่า 2,000 บาท เฉพาะเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ Sony ประเทศไทยนะครับได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ รับเดือนเมษาด้วยการลดราคาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอย่าง Xperia 1 จาก 31,990 บาทเนี่ยจะเหลือเพียง 28,490 บาทเท่านั้น ส่วนลด 3,500 เลย ส่วน Xperia 5 ราคาอยู่ที่ 25,990 จะเหลือเพียง 21,990 ลดไป 4,000 เต็มๆเลยครับ พร้อมกับยังรับหูฟังไร้สายนะครับรุ่น WIXB 400 มูลค่า 1,990 บาทไปเลย ใครที่ซื้อก็จะรับของแถมตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนเลยนะครับ โปรโมชั่นจะจัดขึ้นเฉพาะหน้าร้านนะครับ Sony Store แล้วก็ Sony Center เท่านั้นมีทั้งหมดถึง 9 สาขาครับ ซึ่งในช่วงนี้ศูนย์ Sony ในห้างเนี่ยก็จะมีการปิดตัวลงนะครับ เนื่องจากการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับสำหรับใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้พร้อมโปรโมชั่นเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ Sony ครับ โดยจะมีของแถมถูกจัดส่งมาพร้อมกับตัวเครื่องสมาร์ทโฟนหลังจากที่เราซื้อนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะครับ ชาวอารยธรรมเนี่ยก็อาจจะต้องรีบๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าหูฟัง WIXB 400 เนี่ยที่เป็นของแถมมีเพียงแค่สาขาละ 20 ชิ้นเท่านั้น ส่วนการสั่งจองแบบออนไลน์ผ่านทาง Sony Store ก็มีเพียงแค่ 20 ชิ้นเท่านั้นเหมือนกัน ใครที่สนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง Sony ประเทศไทยได้นะครับและนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็นี่เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมค่อยกดไลค์กันด้วยนะสกีต้องขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย